ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นตรงหน้าก็ตามค่ะ จงรักษานะคะสถานภาพของอารมณ์และความรู้สึกให้เสถียรภาพค่ะ นั่นหมายความว่าจงมีความมั่นคงในความรู้สึกนะคะที่ดีไว้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่สามารถนะคะรักษาพลังงานอารมณ์ความรู้สึกที่มีเหตุต่อเหตุการณ์สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ คุณกำลังสั่นคลอนนะคะในเรื่องสภาวะจิตนั่นเองค่ะ จงฝึกนะคะให้ตัวเองมีความเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่นะคะสภาวะจิตที่มันยังคลอนแคลนต่อเหตุการณ์สถานการณ์ที่เจออยู่ตรงหน้านะคะสมาธิเท่านั้นก็เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณจะต้องฝึกฝนขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าคุณยังมีสภาวะของการที่ สติเนี่ยได้พลังจากสมาธิคุณยังน้อยอยู่ ดังนั้นจงนะคะอย่ารังเกียจรังงอนหรืออย่าต่อรองเรื่องการทำสมาธิอีกต่อไปค่ะ เพราะนั่นคืออาหารของจิตของคุณโดยเฉพาะโดยตรง เพื่อทำให้จิตคุณมีความนะคะเข้มแข็งและนะคะเมื่อจิตเข้มแข็งจะส่งต่อสติมีในเรื่องราวของการตั้งมั่น และเมื่อสติตั้งมั่นมันจะเป็นตัวคัดกรองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่สำหรับชีวิตคุณได้นั่นเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีจงนะคะตั้งมั่นและก็นะคะมีจิตใจที่เข้มแข็งเพื่อนะคะ รับกับทุกเหตุการณ์สถานการณ์อย่างมีความสุขได้ทุกวี่ทุกวันและทุกเวลาค่ะ